สวัสดีค่ะ น้องๆในเพจหางานโลจิสติกนะคะ กับคำถามที่ว่าอายุเท่าไหร่ถือว่าอายุมากแล้วในวงการโลจิสติกนะคะ พี่อ้อบอกแบบนี้ค่ะ อายุที่มากแล้วในวงการโลจิสติกอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น ส่วนใหญ่แล้วกันนะคะ จากเสียงจากผู้ประกอบการ นั่นก็คืออายุ 35 ปีขึ้นไปค่ะเริ่มจะหางานยากแล้วนะคะ แต่อย่าพึ่งค่ะ หลายคนอายุ 35 แต่ลุคยังเด็กมากแล้วก็ พัฒนาทักษะรวมถึงเรื่องของดูแลบุคลิกภาพของตัวเองเนี่ยบางคนก็โหดูวัยเยาว์กว่าเด็กอายุ 25 อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องอายุเนี่ยพี่อ้ออยากให้ตัดออกไปเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมก็คือเรื่องของความรู้ทักษะทั้ง soft skill hard skill ที่เกี่ยวกับโลจิสติก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆ ไม่ว่าจะอายุ 35-40 แต่สนใจในงานโลจิสติกถามคำถามแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเรามีความรู้มากพอแล้วหรือยัง เรามีทักษะเพียงพอกับสิ่งที่องค์กรต้องการแล้วหรือยัง หรือเราควรจะเหมาะสมกับตำแหน่งงานไหนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องอายุเราเอาไว้เป็นปัจจัยอีกอันหนึ่งแล้วกันนะคะ พี่อ้อว่าเรามาเตรียมความพร้อมแล้วก็หาตัวเองให้เจอค่ะว่าเราเหมาะแล้วก็ควรจะต้องทำงานอะไร เพราะในช่วงอายุแต่ละช่วงอายุก็เหมาะกับตำแหน่งงานไม่เหมือนกันนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เรื่องของอายุไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ พี่อ้อเคยหางานให้คนที่อายุเกิน 50 ปีขึ้นไปเขายังได้งานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวัง ถ้าสนใจสามารถ inbox มาคุยกัน หรือว่าโทรนัดพูดคุยกันกับพี่อ้อหรือทีมงานได้ค่ะ ตอนนี้ออฟฟิศเราย้ายไปอยู่ที่ Summer Hill ตรงพระโขนงนะคะ ถ้าเกิดน้องๆสนใจอยากไปพูดคุยนะคะ อยากไปหาก็โทรนัดแนะก่อนนะคะ แล้วเข้าไปพบกันที่นั่นได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ